อ่า
ครับผมวันนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
นี่
อ่า ก็มีคณะเยี่ยมเยียนมาจากไหนครับ
จังหวัดสงขลา
ขอ จังหวัดสงขลาใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้นี่ดูนะครับ มาจากสงขลาแล้วครับ สงขลา
อ่า
ต้องค่ะ
<laughs> เนี่ยครับ คณะมาเยี่ยมเยียน เนื่องด้วยอะไรครับ
ก็มาดู อ่าวิถีชีวิตพอเพียง
วิถีชีวิตพอเพียง
อ่า
โอเคเลยครับ
การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
ครับผม
ใช้จริงทำจริงเห็นผลจริง
ทำจริง
โอเคครับ
<laughs> ไปเดี๋ยวผมจะไปไปนำ
ค่ะ
ไปฝั่งนู้นเลยครับ มา
โอเคอ่าไป
โอเคครับผม นี่ครับ อาจจะเลขสวยก็ได้นะครับ วันนี้
<laughs> เลขสวยเลขสวย
แปดแปดหนึ่งสามครับ
อ่าสวยมาก
อ่า <laughs> อืมนี่ครับก็เกษตรพอเพียงก็อนุนันนี้มากครับ กล้วยมากแต่ผมแซมไม้ป่านะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ป่า
ค่ะอ่าคนไม่เจอช่วยน่ะอืม
อ่าอันนั้นไม้ที่เขาว่ามาจากออสเตรเลียไอ้ silver oak อะตอนนั้น ก็จะมีส่วนมากจะเป็นไม้พยุงครับ ของผม
อืม
ไม้พยุง อันนี้ก็ปลูกได้สองปีครับ เพิ่งคิดได้
นี่เหรอสองปี
<laughs> ใช่ครับเนี่ยเนี่ยต้นสองปีครับเนี่ยต้นนี้เลยครับสองปีครับ ต้นพยุง
อืม
นี่ก็จะมีอันนี้ต้นมะฮอกกานีปลูกพร้อมกันแต่โตเร็วครับต้นนี้
อืม
มะฮอกกานี แต่ผมอยากได้ต้นที่อยู่ภาคใต้นะต้นอะไรนะจำปา
ต้นเอ่อ
จำปาทองบอกเลยยังไง
เอาเหรอจำปาทองเหรอ นึกว่าจำปาดะ
อ่าใช่ใช่ใช่อันนั้นแล้วมั้งต้นใหญ่ๆผมจำไม่ได้จำปาจำปาเนี่ย <laughs> เออ
จำปาดะ
ถ้าถ้าจำปาดะก็จะเป็นอ่าผลไม้
จำปาละ ไม่ไม่ไม่ใช่มันจะเป็นต้นแบบเนี้ย
อ๋อ
หรือต้นอะไรนะ คล้ายๆกับต้นยางนานะ
อ๋อ ต้องเดี๋ยวต้องหาข้อมูลละ อ่ะประเด็นเด็ดเชิญ
ครับผม เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ
มันมี
ต้นสูงๆใหญ่ๆนะครับคล้ายๆกับต้นยางนานะครับ
พยอมพยอม พยอมไหมอ่ะ พยอมไหม
ไม่ไม่น่าใช่พยอมหรอกต้นหนึ่งนะต้นอะไรก็ว่าอยู่ใหญ่ๆสูงๆคล้ายๆกับต้นยางนานะมันสูงลิบเลย
เออมีพยอมมันมี ยางนากันโตไม่ใช่กันโตนี่นี่นี่ต้นยางนาใช่ไหม
อายางนาครับต้นนี้
ยางนา
ครับ ผมปลูกไปทุกที่ <laughs> อัดเข้าไปเลยนี่แหละครับ ต้นที่สมัยพอหนุ่มกำลังมา ตอนนั้นที่แกเป็นสอนอยู่ทับทิมครับตอนนั้นเนี่ย ดูอะโตแล้วพอมาดูเลย
นี่ต้นอะไรนี่ต้น
<laughs> ต้นอันนี้อันนี้มา ต้นแดงครับ ไม้แดง
แดงไม่แดงเนี่ย
ครับผม นี่จะเป็นป่าอย่างนี้เลยนะครับ อายุยี่สิบปีครับป่านี้
ต่อไปภายหน้าสบายแล้วนี่
คิดว่าอย่างนั้น <laughs> มันมันเย็นนะครับผมชอบมา เวลาอาอากาศร้อนๆที่บ้านผมก็ชอบมานั่งเล่นอยู่นี้ แต่ตอนนี้คือยังยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ก็จะมีตอนนั้นก็จะปลูกหลาย ๆ อย่างลงไปครับ มีกล้วยมีมะละกอมีอะไร
พี่ศักดิ์นี่วางท่อน้ำไว้อย่างนี้ตลอดสวนเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ เนี่ยผมกำลังเริ่มต่อเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลามาสามปีแล้ว ผมก็ซื้อต่อไปเรื่อยๆเต็มสวนเลย ใช่ครับ
แล้วระบบน้ำนี่ใช้ระบบอะไรครับ
ระบบน้ำก็ใช้เครื่อง
ไฟฟ้าหรือว่า ใช้เครื่องไหม
ใช่ครับ แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ข้างบนด้วยครับ อีกอีกหนึ่งตัว
วางท่อมาไล่ระดับ
ใช่ครับ ตรงนี้มันจะเป็นที่นาเก่านะครับ ตรงนี้ แล้วก็เป็นที่ดอน ทีนี้ก็เลยมาปรับปรุงปลูก
นี่ถ่ายรูปได้ยายสวยนี่
อ่า <laughs>
ปลาอะไรครับพี่ในนี้
ปลานิลครับส่วนมากปลาไปกินพืชครับ
เลี้ยงปลากินพืช
ปลานิลปลานิล
อ่ามามาไปต่อยังนี้
อืม
เคียนตะเคียน
ตรงนี้สามสิบไร่หรอกไม่รู้มันจะเดินถึงกี่ไร่
อันนั้นก็เป็นต้นตะเคียนครับ
เดินหมดสามสิบไร่
แล้วก็จะให้น้ำช่วงนี้กำลังมา ซ่อมปั๊มน้ำครับ
นี่จะมาดูเผื่อไปทำบ้าง
ใช่ครับ
มะพร้าวนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
สองปีกับหกเดือนครับ
อ๋อสองปีกำลังจะ
ดินดินดีนะอ้วน
ใช่ครับ เริ่มเริ่มเริ่มออกแล้วครับเนี่ย ใช่ครับเนี่ย
ยังแล้ว
อ่าฮะครับ ใช่ ออกจันทร์
ดินที่นี่ดีนะต้นยางนาก็ใบโอโอ
ก็ไม่ถึงว่าดีเท่าไหร่ เพราะว่าผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไป หกสิบตันครับตรงนี้
โอ้
ใส่เยอะมากครับ
แต่เยอะ
ใช่ เป็นดินทรายเหมือนกันครับตรงนี้ ใช่ครับ เพิ่งมาซ่อมวันนี้ <laughs> น้ำเป็นวันแรกเลยวันนี้ ครับผม ดูครับมันเริ่มมันเริ่มออกเลยนี่
อืม
ออกจันทร์เกือบทุกต้นเลยครับ นี่ครับ ออกจันทร์
อืม
ยังแล้ว
ออกทุกต้นเลยเนาะ
เกือบทุกต้นเลยครับ
จะไปซื้อสายยางแบบนี้ไปทำบ้าง
ใช่ อันนี้อันนี้เป็นท่อ พี อี ครับ ก็เส้นละพันสองร้อยเมตรก็พันหนึ่ง
อ๋อ
สองร้อยเมตร
ยกสองร้อยเมตรก็ เยอะแล้ว
ครับผม
กี่ปีนะพี่มะพร้าว
สองปีครึ่ง
สองปีครึ่ง
ผมให้ไร่เดียวนี้
<laughs>
จัง หวงไอ้ต้นยางไม่ใช่อะไรหวงต้นยาง
ครับ
ขั้น
หวงเหมือนหญ้าเลยอะ
ขั้นแรกจะไป จะไปซื้อเอาไปทำบ้าง
ใช่ครับ
ที่สงขลา ดินไม่เยอะ แค่ม้วนเดียวก็พอแล้ว
แต่ก่อนจะเป็นดินทรายเหมือนกันแต่ว่าก็นี่นี่นี่ดินที่ผมที่ทำเอาไว้ที่บ้านเดี๋ยวผมจะพาไปดูแกลบดำผสมเปลือกมันครับตัวนี้
อืม
เนี่ยมันจะดำแบบนี้เลย
อันนี้อันนี้อันนี้ผสมเองเลย
ดูราก ผสมเองครับใช่
นี่ไง แกลบดำนี่
นี่
ซื้อแกลบดำมา
เก็บก็มันเก็บเก็บเผา
แถบดำ
ครับแกลบเผาเพราะว่าสุรินทร์เยอะ
นะแกลบดำ
อ๋อ
สุรินทร์มีมีโรงสีข้าวไง
ดินเยอะมาก โรงสีข้าวเยอะ
ขนาดใหญ่ไง
แถบดำกับอะไรนะครับมัน
ไอเปลือกมันสำปะหลัง
เปลือกมันฮะก็ใช้ใน
ทีนี้ทีนี้มันเป็นโรงงานเปลือกมันสำปะหลังเยอะ
อืม
ถ้าที่นู้นก็เอาอะไรก็ได้ที่หมักนะพวก อะไรนะต้นปาล์มต้นอะไรนะเจ้าปาล์ม
เออเนี่ย นี่ก็โชว์แล้วเนี่ยนี่ขึ้นแล้วนี่
ใช่ครับ
นี่
อืม
นี่ขึ้นแล้ว อ้าวไปครับ
อ่า เกือบทุกต้นแล้วครับเนี่ยออกมาเกือบทุกต้นต้น
อุดมสมบูรณ์
มันแตกแล้ว
โอ้ดูแค่ดินก็
สวยมาก
ชนะเลิศแล้ว
นี่ครับ
อืม
รดน้ำไม่เท่าไหร่ดินมันต้องนั่นด้วยไง
ไม่เรียกออกสุดต้นเลยนะ
แต่นี่บ้านเราเขาไม่ทำดินก่อนไง
ทำทำแบบนี้ทำ ทำน้ำ
บ้านเราผม
ทำต้องทำดินก่อนครับปรุงดินให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยปลูก
เออ
มันจะขึ้นไปเลย
นั่นแหละ
เนี่ยคือไปผสม
ครับ
อะไรมาเนี่ยคือตรงนี้เนี่ย
จะรู้เป็นเดี๋ยวนะ
ครับ
มันคู่กันได้คู่
อืม
อันนี้ก็เป็นคลอง เหมือนเหมือนกับคลองไส้ไก่เลย
โอ้ เน่าแล้ว
อืม
นี่ต้นอะไรนี่
อืม
ไม่มีเมล็ด
อ่าน่าจะเป็นโกโก้หรือเปล่า
โอ้
อืมใช่อ่ะ
โกโก้อ้วนจังเออ
ใบยาว
ครับ
นี่แหละบ่อยจัง อ้วนจังโกโก้
โกโก้
ๆคือพอดินมันดีเนาะ
อืม
ใช่ครับ
ปลูกอะไรมันก็
คือคือต้องเน้นดินก่อน
อืม
ทำดินให้ให้ให้ในน้ำ
ครับ ดูมันจะออก เยอะมากครับดู
ออกดอกเลย
อืม พอดู
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมา
ไปเจอ ไปเจอนี่ทั่วหมด
โอ้นู่นเห็นไหมแทงแทงหมดทุกต้นเลยนะ
อืมแทง
นี่แทงหมดทุกต้นเลย
อืม
สวยสวย
เดี๋ยวปีหน้าก็ไม่ต้องทำงานตากแดดแล้ว
อ่า
<laughs> ทำงานอยู่ในร่มนี่แหละ
เออปีหน้าทำงานในร่ม
ครับ
นี่ถ้ามาปีหน้าก็ได้
ดูอวบๆเลย
ได้กินมะพร้าวนะ
ได้กิน
ได้กินแน่นอนได้กินแน่นอน
ได้กินแน่นอนเลยครับ
แสดงว่า
<laughs> ปีหน้าเนี่ยประมาณเดือนพฤษภาก็น่าจะเก็บกินได้แล้ว
ปีหน้าต้องมาอีกรอบแสดงว่า
บ้าน
ได้ครับ
บ้านเรามัน
น่าจะ ได้มาเรื่อยๆเออ
ปีหน้าจะได้นอนเก็บไม่ต้องขึ้นเก็บ
กี่ปีนี่สองปี
<laughs> ครับสองปีครับตัวนี้ปลูกหลังมะพร้าว
อือหือ
บางคนก็ว่าถามทำไมผมต้องปลูกยางนาด้วยผมคือผมชอบอะเราไม่ได้ปลูกเป็นธุรกิจอะไรเงี้ยนะครับก็ปลูกตามความชอบ
ชอบมันไหมชอบอีกแล้ว
ต้นต้น
<laughs>
ต้นอันนี้นะลูกโอ้
ต้องชอบก่อนนะ
ใช่
มันสูงมันสวยอะไรแต่เราเห็นเห็นมาเลยนะ
นี่
ดูเลย
ทุกต้นนะครับ
ถ้าถ้าปรุงดินดีก็ปลูกอะไรก็
ใช่
เนี่ย
ใช่ครับ
สนสนใจจริงพอ
คือคือไม่ใช่ไม่ใช่ไปปรุงแต่เฉพาะตอนปลูกที่นู่น
สนใจ
คือเตรียมดินเขาอยากเตรียมดินก่อน
เขานี่ปรุงทั้งทั้งหมดนี่
ก็ดูอ่ะผมตรงนี้ผมปลูกร้อยสามสิบต้นแล้วก็ปรุงดินอินทรีย์นะหกสิบหกสิบตัน ตรงเนี้ย
ตันนึงถ้าตันนึงกี่กิโล
ตัน หนึ่งพัน
ทำมันกี่กิโล
หนึ่งพันกิโล
น้ำดูก่อน
อ่า บางทีบอกว่าแกตันอยู่แล้วไม่ต้องไปถาม
<laughs>
อืม
นู่ยางอะไรยางยาง
เช็ด
เอ้า
เช็ดเช็ดพอ นี่ครับอ่ะไม่ไม่ต้องล้างหรอกมันเสียวิตามิน <laughs> กรอบกรอบเลยดิ
อืม เอานี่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 เอาพี่ช้าเอา เอาแบ่งกันแบ่งกัน
<laughs>
อ่าแบ่งกันครับแบ่งกัน
กินไม่ออกแล้ว
เออ
กัดไม่ออกเลยนี่
เอาลอง
กัดไม่ออกแล้ว
จะกัดโชว์สักหน่อย
ไหนลองให้ป้าไอ้
บายเบียร์
ป้าเบียร์
เดี๋ยวควันจะติดกลับมานะ
อันนี้อันนี้คือโอ้แต่ผมเก็บไปหลายรุ่นแล้วเนี่ยเนี่ยฝรั่งเก็บเยอะ
อ๋อต้นเตี้ยหรอกนะเป็นลูกแล้ว
ครับ
อืม
ครับเป็นลูกหมดแล้วครับผมเก็บไปหลาย
กรอบ มากเลยต้นยางนา
อันนี้แล้วครับ
กี่ปีนี้คะ
เคล็ดลับเคล็ดลับปรุงดิน
สองปีครับ
สองปีได้กิน
ดิน
อ๋อฝรั่งฝรั่งยังไม่ถึงปีครับประมาณแปดเดือนครับตัวนั้น
โอ้ แปดเดือนได้กินแล้ว
ครับผม
ต้นลูกนะ คือมันดินสมบูรณ์นะ
นี่นะ
ใช่ครับอันนี้ฝรั่งกิมจูครับตัวนี้
เออ
ฝรั่งกิมจู
เนี่ย ที่สงขลาเรากำลังฮิตเนี่ย ฝรั่งกิมจูเนี่ย
นี่นี่แหละฝรั่งกิมจู
ไม่มีเมล็ดใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
แล้วก็ผ่าออกมามันจะแดงๆไหม
ไม่ไม่ไม่แดงไอ้นั่นเป็นหงเปาสือสีแดง
อ๋อ
เป็นฝรั่งไต้หวันแต่อันนี้เป็นเนื้อขาวนั่นแหละแต่กรอบ
ฝรั่ง ไม่มีเมล็ด
อ่าไม่มีเมล็ดเนื้อหนา
กินป่ะ มาสวนมันต้องสดสด
ในทุกจุดทุกจุดเลยนะ
ใช่ครับ
กัด
กัดไม่ออก
เออ
อร่อยไหมครูสนาน
อ่า
อ่าเยี่ยม
<laughs>
หวานหวานหวาน
เออไม่หวานก็ต้องหวานไว้ก่อน
หวานไว้ก่อน
หวานก็ต้องหวานนะออกสื่อเนี่ย
กัดไม่ออกแล้วกัดไม่ออกเดี๋ยวไปปอกกับมีด
เออโอเค
อ๋อ
อันนี้กิน
ครับผม
เออ
โชว์กันฟรีๆเลยในสวน
เรียบร้อยได้ผมคนเดียว
ครับ แต่ก่อนก็เป็นที่นาครับแต่เป็น มันเป็นนาดอนอ่ะทีนี้มันทำแล้วมันไม่ได้ผลก็เลยเปลี่ยน
เอาให้เต็มปาก
มาลองดูตัวนี้ดู
โอเคกรอบหอมนุ่ม
น้ำน้ำนี่เปิดตามพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งวันทั้งคืนใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีปิด แล้วแต่พระอาทิตย์
ใช่แล้วถ้าพระอาทิตย์ขึ้นก็จะไหลเลย
อื มครับผม
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยววนตรงนี้เสร็จเดี๋ยวจะพาไปดูระบบน้ำข้างบน
โอเคครับ
ที่ที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์
ครับผมโอเคครับ
อ่ะ
ไปต่อ
โอเคครับวันนี้ก็ ขอบคุณคณะนะครับมาจากพัทลุง
เฮ้ยสงขลา
ร้าน
โอ้สงขลา
อ่า
<laughs> สงขลา มาไกลมากนะครับ
อ่า
<laughs> ได้ได้ได้ติดตามช่อง YouTube ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าโอเคครับก็ติดตาม
นี่ต้นต้นบอนนั้นกินได้ไหม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องเสียศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ
นี่ ต้นต้นบอนนี้กินได้ไหมอ่ะ
กินได้ครับ
อืม
ของผมปลูกของกินได้หมด <laughs>
บอน ต้นบอนคุณมาโน่เลย
อ่
ครับผม
เลยนะ
ปลูกปลูกไอ้
อ่าขอบคุณเอฟ
แกงส้มอร่อย
ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม อ่าสวัสดีครับผม ครับผม
ขอบคุณมากค่ะที่ให้ความรู้เยอะแยะ
ครับครับ ครับผม
แกงส้มร้อย